Civic FK นะฮะ จัด downpipe ซิ่งนะฮะพอหม้อพักชุดท้ายเนี่ยเป็นสูตร EURO ARTS EXHAUST นะฮะ เป็นหม้อไส้ตรงนะฮะ แต่เป็นลูกสูตรแบบ EURO ARTS เพราะว่าต้องการเงียบๆนะฮะ ถึงจะทำแรงม้า สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบ หรือจะทำสามร้อย ก็ได้เลยนะฮะ สูตรนี้รับประกันไม่ดังแน่นอนนะครับ boost เข้าไปได้เลยฮะ เปลี่ยนก้านล้อได้เลยครับเพราะหม้อชุดท้ายเนี่ย โฟโฟแบบไส้ตรงแต่ว่าเรามีสูตรแบบเป็นตัวหม้อพักลูกใหญ่เพิ่มแรงดันให้มันวิ่งดีนะฮะ ผลปรากฏว่าเงียบนะฮะ เราก็วิ่ง ดูเด็ในรถไม่หึงเลยครับ ถ้าสนใจสูตรอย่างนี้ชุดอย่างนี้มาอาร์ทอซิงได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สูตรรับหญิงทองหล่อด้วย
Shall we begin?
Let's begin now.